กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้ ก็กลับมาพบกับโก๋วิทย์สะกิดข่าวหนึ่งกันเหมือนเคยนะครับ สำหรับ ในคลิปนี้นะฮะก็มีข่าวมาสะกิด ให้กับท่านผู้ชมและเพื่อนๆกันนะครับ ส่วนจะเป็นข่าวอะไรบ้างนะฮะก่อนที่ท่านจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโก๋วิทย์สะกิดข่าวหนึ่งไว้ด้วยนะฮะเพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆรวมไปถึงสาระอื่นๆ ที่จะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมนะฮะได้รับชมรับฟังกันครับ เดี๋ยวเราไปที่สกิดข่าวแรกแล้วกันนะครับ ฮุนเซนนะฮะเตรียมจบเฮนะฮะเมื่อ เฉินจื้อนะครับออกมาแฉยับนะครับหลังจากที่ กัมพูชานะครับได้ส่งตัวให้กับทางการจีนนะครับ ความลับไม่มีในโลกนะฮะงานนี้ฮุนเซนเตรียมตัวม้วนเสือกลับบ้านได้เลยนะฮะ การส่งตัวเฉินจื้อนะฮะไปให้จีนนะฮะไม่ใช่แค่เป็นการตัดตอนธรรมดานะฮะแต่มันคือการส่งกล่องดวงใจนะฮะไปให้จีนบีบเล่นนะครับข่าววงในระบุชัดนะฮะว่าเฉินจื้อคือดอกกุญแจสำคัญนะครับที่ กลุ่มความลับเส้นทางการเงินทั้งหมดของตระกูลฮุนเซนนะครับ เมื่อถึงมือจีนแล้วนะฮะรับรองว่าโดนรีดข้อมูลจนหมดเปลือกแน่เลยนะครับแฉยับว่าใครรับสวยใครฟอกเงินใครรวยบนความทุกข์ของชาวโลกนะฮะฮุนเซนนะครับตอนนี้นั่งไม่ติดนะฮะเพราะความลับที่ใช้หากินกันมานานนะฮะกำลังจะกลายเป็น เชือกแขวนคอตัวเองนะครับถังแตกแน่นะฮะเตรียมตัวอดตายนะฮะเมื่อเฉินจี้นะครับและเครือข่ายทุนสีเทานะฮะถูกกวาดล้าง เท่ากับว่าแหล่งทำเงินหลักของฮุนเซนนะฮะก็ถูกตัดขาดสะบั้นนะฮะเงินมหาศาลนะฮะที่เคยไหลมาเทมา จากกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ก็หายวับไปกับตานะครับสภาพตอนนี้ฮุนเซนเหมือนคนแขนขาขาดนะครับ สำหรับในตอนนี้นะครับเฉินจื้อนะฮะก็กำลังถูกทางการจีนนะฮะทำการสอบสวนหลังจากที่กัมพูชานะฮะส่งมอบ ส่งตัวเฉินจื้อนะฮะให้ทางการจีน แล้วแล้วนะครับเฉินจื้อก็แฉออกมาแล้วนะครับว่าตัวการใหญ่ที่แท้จริงนะฮะมีใครอยู่เบื้องหลัง ตอนนี้ฮุนเซนนะครับก็เริ่มร้อนๆหนาวๆแล้วนะฮะ เพราะว่าจีนก็ กำหนดให้สแกมเมอร์นะครับออกมามอบตัวก่อนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับหากใครออกมามอบตัว จีนบอกว่าหนักจะกลายเป็นเบา และก็จะยังมีที่ยืนในสังคมนะฮะส่วนจีนนั้นนะฮะก็กำลังเตรียมการหรือจัดการแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชานะครับเห็นบอกว่าอาจจะจัดการให้สิ้นซากนะครับรวมไปถึงจับตัวการใหญ่ให้ได้สกิดข่าวต่อมานะครับก็เป็นข่าวที่ญี่ปุ่นนะครับรู้ตัวว่าโดนหลอกนะฮะหลังฮุนมาเน็ตหลุดปากวางทุ่นเองนะฮะแต่ตีเนียนของเงินญี่ปุ่น ไปกู้ทุ่นระเบิดนะฮะที่ เป็นกู้ทุ่นระเบิดเก่าที่วางไว้นะครับโดยมีการ ไปขอเงินกู้นะฮะวนไปไม่จบสิ้นนะครับ งานนี้นะฮะเข้าเต็มๆนะครับเมื่อมหาอำนาจอย่างญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกานะครับที่เคยใจป้ำควักกระเป๋ารวมกันเกือบแปดร้อยล้านบาทนะฮะให้กัมพูชาไปช่วยกู้ทุ่นระเบิดเก่าที่ตกค้าง นะครับเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน ก็ต้องมา เกิดอาการของขึ้นนะฮะ เมื่อเรื่องมาแดงเพราะฮุนมาเน็ตนะฮะดันเผลอหลุดปากออกมา ว่ากำลังเร่งเข้าไปกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ ที่ชาวบ้านอาศัยอยู่ ฟังแล้วก็ทะแม่งทะแม่งนะฮะเพราะชาวบ้านที่เคยอยู่ เคยทำนาตรงนั้นมาก่อน ก็แสดงว่าเมื่อก่อนไม่มีระเบิดแล้วจู่ๆมันงอกมาจากไหนนะฮะคำตอบนี้นะฮะทำเอาเจ้าของเงินช็อกนะครับคือเพิ่งเอาไปวางใหม่นั่นเองนะฮะงานนี้งานนี้นะฮะญี่ปุ่นก็รู้สึกเหมือนโดนตบหน้าฉาดใหญ่นะฮะเพราะเหมือนเอาภาษีของประชาชนคนญี่ปุ่นไปสนับสนุนให้ทหาร กัมพูชาวางระเบิดเล่นนะครับแล้วก็ทำมาเนียนขอกู้เงินไปเพื่อกู้ทุ่นระเบิด วนไปไม่จบสิ้นนะครับความไว้ใจนะฮะที่ญี่ปุ่นเคยสร้างมาเป็นสิบปีนะครับ เรียกว่าพังทลายลงทันทีเพราะความไม่ซื่อสัตย์นะฮะของกัมพูชานะครับ นั่นก็เป็นข่าวที่ญี่ปุ่นและ อเมริกานะครับให้เงินกัมพูชาไปใช้ในเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเก่านะครับตามชายแดนสุดท้ายก็รู้ตัวนะฮะว่าเขมรมันไม่ได้เอาเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์หรอกครับนะฮะเงิน เรื่องของเงินนะฮะไปเก็บกู้ทุ่นระเบิด ของเขมรนั้นนะฮะ ก็เห็นมี ข่าวนะครับว่าไปขอ หลายประเทศอยู่เหมือนกันนะฮะโดยใช้ข้ออ้างนี้แหละฮะไปขอทานเขานะครับแล้วก็ทำสำเร็จเสียด้วยนะฮะ แต่จากนี้ไปนะฮะผมคิดว่านะฮะเขมรอาจจะกลับมาใช้มุกเก่าแบบนี้อีกไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าฮุนมาเน็ตหลุดปาก ออกมาแล้วนะครับต่อไปก็คงจะหมดสิทธิ์ขอทานอีกตลอดชีวิตนะครับสำหรับเขมรนะฮะ สกิดข่าวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องที่เขมรนะฮะแสดงนิสัยเดิมอีกแล้วนะครับเตรียมตัวลี้ภัยเข้าไทย และจะขอที่อยู่อาศัยและข้าวปลาอาหารนะครับ เขมรนะฮะเตรียมเอาลูกไม้เดิมๆนะฮะมาใช้นะครับได้มีข่าว ว่าชาวเขมรกลุ่มหนึ่งนะฮะเริ่มเตรียมรวมตัวกันย้ายถิ่นฐานนะครับก็ จะทำการอพยพหนีจากเขมรนะฮะเข้ามาบริเวณชายแดนไทยเพื่อขอลี้ภัยนะครับแล้วก็มาขอที่อยู่ข้าวปลาอาหารเหมือนสมัยเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนนะฮะเพราะว่าทางการกัมพูชาไม่เหลียวแลนะครับเลยร้องขอให้ไทยช่วยจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวให้นะฮะโดยอ้างว่าไทยก็มีส่วน จะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำในครั้งนี้นะฮะโดย เหตุผลว่าไทยฮะเป็นคนเริ่มปะทะก่อน นะครับและเพื่อความเห็นแก่มนุษยธรรม โดยเขมรกลุ่มนี้นะฮะให้สัญญาว่าจะอยู่ไม่นาน และจะไม่ยึดที่เป็นของตนเองอีกนะครับ อันนั้นก็เป็นข่าวนะฮะที่นำมาเสนอท่านผู้ชมและเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆนะฮะมีความคิดเห็นเป็นอย่างอย่างไรกับ ประเด็นข่าวนี้นะฮะก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามากันนะครับ สำหรับข่าวนี้นะฮะผมคิดว่านะฮะเขมรในตอนนี้เริ่มจะอดอยากกันแล้วนะครับเลยมีข่าวแบบนี้ออกมานะฮะยังไงไทยก็ไม่ให้เข้านะฮะเพราะในตอนนี้ประชาชนคนไทยนะครับก็ไม่ชอบ คนเขมรแล้วนะฮะและยิ่งออกมา ออกข่าวมาแบบนี้นะฮะว่าไทยเป็นคนปะทะก่อน แต่จริงๆแล้วเขมรนะฮะเป็นคนเริ่มปะทะก่อนชัดๆนะครับแต่ก็ยังไม่ยอมรับนะฮะ แล้วเรื่องมนุษยธรรมสำหรับคนเขมร ผมคิดว่าไม่น่ามีหรอกครับคนอย่างนี้ไม่น่าจะมีมนุษยธรรมนะฮะช่วยเหลือแล้วก็กลับมาเนรคุณนะฮะเพราะเรื่อง ที่จะขอลี้ภัยนั้นอย่าหวังนะฮะว่าไทยจะให้ลี้ภัยเข้ามาไม่มีทางเป็นไปได้ นะฮะถ้าเข้ามาก็ผลักดันกลับไปก็เท่านั้น นะครับ นั่นก็เป็นข่าวนะครับที่หยิบยก มา สะกิดให้กับท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่ ติดตามโกวิทสกิดข่าวหนึ่ง ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะในคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆโชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกคน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าในคลิปนี้สวัสดีครับ